สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดข่าว อั่น ข่าวไอ้หมากับเป็ดเนาะ เจ้าของหมาแต่ก่อนนี่ก็บ่ยอมรับว่าหมาเจ้าของไปกัดเป็ดเขา บัดทีนี้เจ้าของเป็ดก็เลยจับหมาเอาไว้ โอ้ย กัดตายตั้งสองร้อยตัว เป็นข้อยข้อยก็สูนแล้ว คันผู้เข้าข้างหมาคือกล้าเข้าข้าง เขาเอาเป็ดมานี่เขาก็ต้องลงถอกลงทุนเนาะ เขาลงทุนไปกี่บาท กว่าเป็ดสิใหญ่ กว่าเป็ดสิออกไข่ ที่จริงอ่ะเจ้าของหมาน่ะต้องชด ไหนเดก็มีเจ้าของหมาแล้วต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขาติเนาะ เป็ดตัวหนึ่งก็สามร้อยแล้วแหม เออ เป็ดตัวละสามร้อยแล้ว ถ้าสองร้อยตัวก็หกหมื่นพู้นแหล้ว เขาเอิ้นห้าหมื่นก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่ มีหมาก็คือบ่คล้องโซ่ไว้ หั้นรู้ว่ามันไปกัดเป็ดเขานั่นน่ะ บ่แม่น ลาง ลางเทื่อฟังจากทำนองเจ้าของเสียง อั่น เป็ดแล้ว เขาว่ามันบ่ได้กัดแค่เทื่อเดียว มันบ่ได้กัดแค่เทื่อเดียว แต่ว่าเจ้าของเขาบ่ยอมรับ บัดนี้เป็ดหมามันก็ออกมากัดเรื่อยเรื่อย บัดนี้เขาก็เลยพากันล้อมจับหมาไว้ บัดนี้เอากล้าออกข่าวได้จั่งใดว่าเขาทารุณสัตว์เป็นบ้าติ ให้เขาบ่จับหมาโตไว้ก็สิมีหลักฐานบ่ว่าหมาโตเฮ็ดอีหลี บัดยามเขาเว้าก็ว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น นี่ล่ะพี่น้องมันเป็นจั่งซี้ล่ะ แม่นอยู่บ้านเรามันถ้อยทีถ้อยอาศัย แต่หั้นบางเที่ยบางคนเขาเสียผลประโยชน์มากมากมันก็บ่ไหวคือกันเดะ เพราะเขาก็ลงทุน อันนี้ก็เว้าลามไปฮอดงัวฮอดควายคือกัน ลางคนนี่ แถวบ้านแถวมีนี่ ลางคนนี่ปล่อยงัวปล่อยควายย่างบึ้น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 เลยเดะ ผู้ลางคนเขาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบักพริกบักพายปลูกข้าวโพดหมู่นั้นเนาะ งัวไปกินของเขานี่ แทนที่ว่าสิไล่งัวเจ้าของบ่ไล่เดะ หั้นอยากได้ไปฟ้องเอาเพิ่นว่า หั้นอยากได้ไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านเอา ไปฟ้องนั่นฟ้องนี่เอา หั้นห่าเขาจับงัวเจ้าของไปขายดิ เอ้าไปกัดของเขาบ่ยอมชดใช้ค่าเสียหายเขา มื้อหลังมาเขาเอาเชือกมาคล้องคองัวจับขึ้นรถเอาไปขายเลย ขายขายชดใช้ค่าเสียหายเนาะ เป็นหยังเจ้าของมันบ่รับผิดชอบ อันนี้เป็นงัวเป็นควายก็ยังขายได้อยู่ อันหมานี่แหมมันสิไปขายได้จั่งใดหึ โอ้ย นาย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  แต่ว่าหั้นเรื่องหมากัดเป็ดกัดไก่นี่มีทุรุ่นมีซุบ้านมีซุหม้องเด้อพี่น้องเด้อ บางทีกฎหมายคุ้มครองหมาอยู่ก็จริงแต่มันบ่คุ้มครองไอ้สำหรับคนที่เขาเดือดร้อน ว่าควรเฮ็ดจั่งใดถ้าหากว่าหมาไปกัด อั่น เป็ดกัดไก่ทำลายทรัพย์สินทำลายข้าวของเขานี่ หรือว่ากัดคนนี่ สิต้องรับผิดชอบยังไง ลางเทื่อหมากัดคนจั่งซี้ เจ้าของหมาแทบบ่ได้รับผิดชอบอิหยังเลย เว้าก็ทะเลาะก็เถียงกันซื่อซื่อพี่น้อง ควรมีกฎหมายแก้ไขอย่างถูกต้อง บ่แม่นว่าเอาผิดแค่กับคนที่ทำร้ายหมาหรือตีหมาหรือทารุณสัตว์ ลางเทื่อถ้าหมาน่ะมันบ่ไปเฮ็ด มันบ่ไปกัด มันบ่ไปไล่รถ มันบ่ไปเฮ็ดอิหยังเขาเสียหาย เขาก็สิบ่ตีหมา เขาก็สิบ่เบื่อหมาหรอกพี่น้อง คิดไปก็คิดเข้าใจทั้งสองฟงสองฝ่ายเนาะ เออ อันนี้เขาก็แค่จับไว้เพื่อให้เจ้าของมันมา ให้เจ้าของยอมรับว่าหมานี่มันมากัดเป็ดเขาอีหลี นี่คือหมา นี่คือโตหมาที่มันกัด คันเขาบ่ล้อม เขาบ่จับ เขาบ่ขังหมาไว้นี่ จั่งใดเจ้าของหมาก็บ่ยอมรับดอก โอ้ย แล้วลางคนลางหยังไปเข้าข้างเจ้าของหมา หือ จั่งใดจั่งกล้าไปเข้าข้างเจ้าของหมา ก็ลองปล่อยหมานี่ไปไล่กัดเป็ดกัดไก่เรือนเจ้าของเบิ่ง ข้อยเว้าไปเว้ามาข้อยก็สงสารเจ้าของเป็ด โห ตั้งสองร้อยตัวก็บ่น้อยเดะเนาะ เงินลงทุนไปนี่จักบาท ค่าหัวอาหาร ค่ารำ ค่าหยังนี่จักบาท ค่าน้ำ ค่าเสียเวลา เอาถ้าเลี้ยงเป็ดห้าหกเดือนมานี่เสียเวลานะ เสียเวลานาน เป็ดกำลังสิออกผลผลิต กำลังสิออกไข่มาให้ได้เก็บขายก็ต้องมามีปัญหาเรื่องนี้ หรือบ่ก็เป็ดก็กำลังสิได้ขายออกสู่ตลาดไปสร้างเงินสร้างทองใช้หนี้ใช้สิน ก็ต้องมาโดนหมานี่มาทำลาย ลางเทื่อก็หน่ายอยู่ บัดเจ้าของหมานี่ก็คืออยากฝากแหน่ก็คือว่าต้องดูแลดีดีหรือบ่ก็ล่ามโซ่มันเอาไว้โลด ถ้ามันยากหลายก็ล่ามโซ่มันเอาไว้โลด แต่เรื่องจ่ายค่าเสียหายจั่งใดก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขา เพราะว่าเขาเสียหายหนักมาก ถ้าสองร้อยตัวนี่บ่ธรรมดา บ่แม่นว่า เอ่อ นี่ แต่ลางเทื่อมันก็มีการไกล่เกลี่ยกันได้ มันอาจสิบ่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอก มันก็ต้องมีการไกล่เกลี่ยกันเนาะพี่น้องเนาะ เออ เพราะว่าเงินห้าหมื่นนี่บ้านเรานี่มันก็หลายแหน่อยู่ดอก แต่หั้นหมาเจ้าของไปทำร้ายเขา ทำร้ายกัดเป็ดเขานี่มันก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่ แต่ว่าเป็ดที่หมากัดนี่ก็คือว่ามันก็สามารถขาย ขาย ขายเป็นเป็ด อั่น ขาย ขายเป็นเป็ดเนื้อไว้ให้คนกินได้แม่นบ่ หรือว่าข้อยเข้าใจหยังผิด